ดิฉันเครือวรรณ นพวงศ์ ณ อยุธยา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกสมทรงพันเจริญวรกุล โครงการนี้เป็นโครงการที่เราดำเนินการมา ตลอดระยะเวลาที่ท่านนายกสมทรงเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยนโยบายของท่าน ในเรื่องของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านได้ให้ความสำคัญ กับ ประชาชน ที่นับถือศาสนาพุทธศาสนา แล้วก็ในแต่ละปีก็จะมีงบประมาณในการที่จะให้แต่ละศาสนาหรือ ผู้แทน ผู้นำ ศาสนาที่สำคัญ ในการที่จะ พัฒนา ศาสนาของตนเอง ตามหลักธรรมของศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของศาสนาอิสลาม ซึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้นับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากประมาณ 80,000 กว่าคนนะคะ ในจำนวนนี้มีมัสยิดทั้งหมด 64 มัสยิด แต่ละมัสยิดก็จะมีกิจกรรมนะคะ ทุกปีไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของ การทางศาสนานะคะ หรือพิธีการอะไรต่างๆท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลได้สนับสนุนแล้วก็ได้ช่วยเหลือ ตลอดเวลาทุกมัสยิดนะคะ แล้วก็ ร่วมกิจกรรม โดย สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะ หล่อหลอมจิตใจของศาสนิกชนทุกศาสนา โดยว่าเราควรจะใช้วิธีการใด ที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องใช้วิธีการที่เสวนาแล้วก็ให้มาได้รับความรู้ว่าทำอย่างไรเราจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข เราก็พบว่าท่านประดิษฐ์ก็ได้ร่วมคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นเรามาที่นี่ไหมเรามาที่จังหวัดตราดซึ่งที่นี่ จังหวัดตราดก็ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ประชาชน นับถือศาสนาต่างกันแต่ก็สามารถอยู่ ร่วมกันอย่างสันติสุขเพราะฉะนั้น สมาชิกที่เป็นชาวมุสลิมก็นอกเหนือจากที่ตัวเองได้ปฏิบัติอยู่แล้วก็ควรจะได้เห็นแบบอย่าง ที่ดี ของที่นี่เราก็เลย เชิญ จัดโครงการนี้ขึ้นมา กลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยประมาณ 225 คนรวมทั้งคณะกรรมการนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราประทับใจมากในครั้งนี้ จากการที่ได้ฟัง การเสวนาเราพบว่า เป็นความโชคดี ของทุกคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดโดยเฉพาะตัวเองแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเราถือว่าเราโชคดีที่สุดที่เราได้มาฟังผู้นำศาสนาได้ให้ ความรู้แล้วก็แนวทางในการปฏิบัติว่าถ้าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขกับพระพุทธคริสต์อิสลาม ที่นี่เขาอยู่กันอย่างไร นะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะ มีของเรา มีบ้างแล้วแต่ถ้าเราได้เติมเต็มในส่วนที่เราขาดเราคิดว่ามันน่าจะ เป็นสิ่งที่ดีงาม